ทายนิสัยตัวเองนะคะ จากการเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการเก็บเงินและการหารายได้เสริมใครที่ชอบสองอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่หวาน วันนี้นะพี่หวานอยากจะมาให้น้องๆนะคะทายนิสัยตัวเองจากการเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์นะคะ ว่ามีการเก็บยังไงใช้ยังไงนะคะ ซึ่งพี่หวานนะเอาข้อมูลจากเว็บสนุกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่หวานจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะเผื่อใครที่แบบอยากจะไปหาอ่านนะคะหรือใครที่แบบไม่อยากอ่านนะคะ มาดูในคลิปนี้พี่หวานกันค่ะ น้องๆ คนไหนนะคะที่ชอบเก็บเงินเป็นระเบียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียงแบงค์นะคะ หรือว่าแยกตังอย่างดีนะคะ เหรียญเอาไว้ในซิปเอาไว้ในกระเป๋าแยกเนี่ยเขาบอกว่าน้องๆ เนี่ยจะเป็นคนที่มีระเบียบวินัย แล้วก็นอกจากจะชอบเก็บเงินแล้วนะคะ ยังมีความรับผิดชอบสูง สุขุมรอบคอบ รู้จักคิดก่อนตัดสินใจ แม้บางครั้งจะเผลอจู้จี้ขี้บ่นไปบ้าง แต่เพื่อนๆก็ยังเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ น้องๆเป็นแบบที่2ค่ะ แบบที่2ก็คือแอบซุกไว้ในมุมนั้นมุมนี้นะคะ ก็คือชอบแอบเงินเอาไว้นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าจะเป็นคนที่มีนิสัยรักอิสระนะคะแล้วจะยึดติดกับความสะดวกสบายอยู่เหมือนกัน อาจจะไม่ค่อยมีระเบียบนักนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่รอบคอบอยู่บ้าง แม้บางครั้งจะเผลอช็อปอย่างเมามัน แต่คุณก็สามารถเก็บตังค์ได้เหมือนกันนะคะ และแบบที่3นะคะคือเป็นคนพกแต่เงินล้วนๆไม่มีธนบัตรแทรกเลยนะคะ จะเป็นคนที่เรียบง่ายสบายๆนะคะ ตามใจตัวเองเป็นที่หนึ่งนะคะ บางครั้งก็ดูเหมือนเป็นเด็กๆ ไม่ชอบระบบระเบียบเปิดเผย ช่างฝันและไม่เล่ห์เหลี่ยมกับใคร แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะมองว่าเป็นเด็กอย่างเดียวนะ แต่บางคนก็อาจจะว่ามองว่าเป็นผู้ใหญ่ได้เหมือนกันค่ะ และแบบที่4นะคะก็คือคนที่พกแต่เหรียญ คือบางทีเนี่ยพกแต่เหรียญจนแบบไม่มีแบงค์เลยนะ บอกเลยว่าเป็นคนที่รักสนุกนะคะ ร่ำรวยอารมณ์ขันนะคะ รักเพื่อน รักความถูกต้อง แม้จะดูเหมือนเด็กๆก็ตาม นั้นไม่แปลกนะคะที่จะมีเพื่อนฝูงมากมายนะ ที่นิยมในนิสัยใจคอที่ดีของคุณ แล้วก็จิตใจที่ดีของคุณค่ะ และแบบที่5นะคะคือเป็นคนพกแต่บัตรไม่พกเงินสด คนที่พกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ชอบความทันสมัยอินเทรนด์ตลอดเวลาบางครั้งนะคะ ก็ฟอร์มจัดและชอบทำตัวเป็นจุดเด่นบ้าง แต่ข้อดีก็คือเป็นคนขยันขันแข็งและรักความก้าวหน้าค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบวางเงินเกลื่อนไปทุกที่เลยนะคะ ทั่วบ้านเลยก็จะมีเงินอยู่ทั่วบ้านเลยนะคะ แสดงว่าเป็นคนที่เรียบง่ายนะคะ ตามใจตัวเองสุดๆนะคะ จนเกือบเรียกว่ามักง่ายได้เลยแหละ จะเป็นคนที่พอใจที่จะหาความสุขให้ตัวเองมากกว่าเรื่องเงินเงินทองทอง แม้บางครั้งอาจจะดูใจร้อนไปบ้าง แต่คุณก็จะไม่มีศัตรูกับใครนะ น้องๆล่ะ น้องๆเป็นคนที่เก็บเงินแบบไหนคะ พี่หวานเองนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยครบทุกข้อเลย น้องๆเป็นแบบพี่หวานไหมนะยังไงนะคะถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่เก็บเงินแบบไหนนะคะแล้วตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์มาบอกพี่หวานหน่อยละกันเนาะมาพิสูจน์กันว่ามันตรงหรือเปล่าพี่หวานก็อยากรู้นะคะวันนี้พี่หวานก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นกันนะคะพี่หวานจะได้หามาทำให้น้องๆได้ดูกันอีกค่ะวันนี้พี่หวานขอตัวลาไปก่อนค่ะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยค่ะวันนี้ไปนะคะบ๊ายบาย